ฟาดจุกๆ 42 ล้าน มังกรฟ้าโชว์ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 7 ใบฟาดทรัพย์ใหญ่ไปจุกๆ 42 ล้าน ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งรางวัลที่ 1 ได้แก่ 578171 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวได้แก่ 285 361 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวได้แก่ 379 449 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แก่ 83 ทั้งนี้ภายหลังจากการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 จำนวนหลายราย ขณะที่เพจ Facebook สุดปังลอตเตอรี่ออนไลน์ by มังกรฟ้า ได้โพสต์รูปภาพลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ปรากฏตัวเลข 578171 จำนวนทั้งหมด 7 ใบ รวมเงินรางวัลทั้งหมด 42 ล้านบาท โดยทางเพจได้มีการระบุข้อความว่า รางวัลที่ 1 อยู่ที่มังกรฟ้าจำนวน 7 ใบ รางวัลที่ 1 อยู่กับมังกรฟ้า 11 งวดติดแล้วนะคะ เป็นจำนวน 11 เดือนติดแล้ว ตั้งแต่ธันวาคมถึงตุลาคม มังกรฟ้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรางวัลที่ 1 ด้วยนะคะ ด้านผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าเฮง .lotto เฮงเฮงเฮงมังกรฟ้าลอตเตอรี่ ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 พร้อมมีเสียงคนพูดว่า เฮ้ยเฮ้ย7ใบ 42 ล้านนี่หว่า แต่อย่างไรก็ตามยังไม่ทราบว่าลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ดังกล่าวเป็นของใครหรือถูกรางวัลที่ 1 มีกี่คนกันแน่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ